สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกรมอุตุนิยมวิทยานะคะบอกว่าตั้งแต่วันที่ หก ไปจนถึงวันที่ สิบ มกราคมนี้ แนวโน้มของสภาพอากาศจะมีอากาศหนาวเย็นเพิ่มมากขึ้น อุณหภูมิจะลดลงนะคะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียส โดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสานค่ะมีอากาศหนาวที่สุดโดยเฉพาะหลายพื้นที่นะคะระยะนี้จะเริ่มมีลมแรงขอให้เฝ้าระมัดระวังรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย วันนี้ไปจนถึงสุดสัปดาห์ประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศเย็นถึงหนาวต่อเนื่องและมีลมแรงอุณหภูมิลดลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียสภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกภาคใต้อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสหลังมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งจากจีนแผ่เสริมมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ โดยในช่วงตั้งแต่ หกถึงเก้า มกราคมนี้ฝนภาคใต้จะเพิ่มขึ้นค่ะและมีฝนตกหนักหลายพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและจังหวัดนราธิวาส สำหรับจังหวัดอากาศหนาวเย็นที่มีอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้นะคะจะพบว่าที่นครพนม เก้า องศาเซลเซียสเลย สิบ องศาเซลเซียสน่าน สิบเอ็ด องศาเซลเซียสเชียงรายขอนแก่น สิบสอง องศาเซลเซียสมหาสารคามเพชรบูรณ์ สิบสาม องศาเซลเซียสลำปางนครราชสีมา สิบสี่ องศาเซลเซียส ช่วงนี้ไปติดตามแนวโน้มสภาพอากาศกันค่ะ จากการคาดการณ์สภาพอากาศวันนี้ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสภาคอีสานอากาศหนาวลมแรงอุณหภูมิลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียสภาคกลางกรุงเทพมหานครอากาศเย็นถึงหนาวลมแรงอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสภาคตะวันออกมีอากาศเย็นลมแรงอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่หลายพื้นที่ตกหนัก ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้นะคะจะพบว่าตอนเช้าๆจะมีอากาศเย็นพรุ่งนี้ไปจนถึงวันพฤหัสบดีอากาศดีท้องฟ้าโปร่งอุณหภูมิจะอยู่ระหว่าง สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในข่าวค่ำไทย พี บี เอส นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ